ปอกับหนึ่งขอ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะในการที่จะนะคะ หนึ่งก็คือปิดโอ่งน้ำนะคะสองเปลี่ยนสามปล่อยปลาหางนกยูงสี่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและอันที่ห้าคือการปฏิบัตินะคะเชิญเจ้าหน้าที่จากสครค่ะนะคะอาจจะให้ท่านทำอะไรเอ่ยวันนี้นะคะนะคะดูในโอ่งน้ำซิว่ามีลูกน้ำอยู่หรือเปล่านะคะนะคะที่เราจะเริ่มปอที่หนึ่ง ค่ะนะคะเราก็จะมีผ้าสำหรับ คลุมไม่ให้ยุงลายเข้าไปไข่ นะคะในโอ่งน้ำนะคะน้ำกินน้ำใช้ตอนนี้ท่านกำลังทำปลอที่หนึ่งแล้วนะคะในในเรื่องของการ ปิดภาชนะในการที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ พร้อมกับปิดฝาเรียบร้อยแค่นี้ยุงลายเข้าได้ไหมคะอสม เข้าไม่ได้แล้วนะคะอันที่สองนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำต่างๆหรือคว่ำกระโหลกกะลาคว่ำภาชนะเก็บกักน้ำต่างๆที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะและอันที่สามก็คือในเรื่องของการปล่อยซึ่งเราก็จะมีปลาบ้านใครมีปลาหางนกยูงนะคะก็นำไปปล่อยในภาชนะหรือในอ่างน้ำต่างๆในบ้านนะคะแล้วก็ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นยางรถยนต์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะเราก็พยายาม คว่ำทิ้งนะคะหรือนำไปไว้ในที่ไม่ทำให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์สุดท้ายก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตามที่ท่านรองผู้ว่าได้ปฏิบัติมาแล้วทั้งห้าปอและโอกาสนี้จะเป็นวิธีการกำจัดตัวนี้ค่ะตัวร้ายเรียนเชิญท่านทางโน้นเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยุง
ต่อไปนะครับจะเป็นพิธีฌาปนกิจยุงครับ
ค่ะเดี๋ยวยุงจะระเบิดค่ะเชิญทางโน้นเลยนะคะเชิญมุมโน้นเลยค่ะ
อ่า นะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับเราจะนับถอยหลังเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจยุง
เชิญทางโน้นเลยนะคะเดี๋ยวยุงจะระเบิดตัวนี้แหละค่ะที่มาทำให้เกิดไข้เลือดออก
นะครับ ดูไว้ให้ดีนะครับพี่น้องดูไว้ให้ดียุงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำพิธีฌาปนกิจศพของยุงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาเรื่องของไข้เลือดออกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณนะครับ
นับถอยหลังนะคะ
เราจะนับถอยหลังนะครับพี่น้องดูนะครับ
หมอสุเทพนับเลยค่ะหมอสุเทพนับเลยค่ะ
ยุงตัวนี้นะครับดูให้ดีนะครับ ต่อไปไข้เลือดออกจะไม่มีในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง อ่า
ตายแล้วค่ะยุงตัวร้าย
ไม่มีใครเชื่อได้หรอกเพราะว่าเราใช้กิจกรรมสามของหนึ่งปิดฝาโอ่งฝาภาชนะใส่น้ำสองเปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดวัน